ใครที่ผัวกรน ใครที่นอนยาก ใครที่มีอุปสรรคในการนอน สวัสดีค่ะ ทุกคนงงใช่ป่ะว่าวันนี้มาแบบว่าชุดนอนเรียบร้อยอะไรเงี้ย จะนอนแล้วแหละ คือปกติแล้วเป็นคนนอนหลับยากมาก แล้วก็ เวลานอนกับใครเนี่ยจะนอนลำบาก แล้วก็ยิ่งเวลาแบบไปทำงานแล้วไปกับช่างทำผม ช่างทำผมก็คือช่างทำผมดิฉันนะฮะ ก็จะคำรามกันทุกแม่เลยทุกคนจริงๆก็เลยต้องแบบว่าหาวิธีแก้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่า ไป สมัยก่อนนะก็ใช้อีที่อุดหูที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอะนะคะ ก็ซื้อมาอุดอย่างเงี้ยแต่มันก็ พออุดแล้วก็มีความแบบเหมือนปวดหูอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน ความดันอากาศในหูอะค่ะ มันไม่มีที่ระบายออก แล้วก็บางทีใส่ไปแล้วมันก็ ไม่แนบอะไรเงี้ยนะคะ คือมันไม่มีมันใช้สำหรับแบบ บุคคลทั่วไปจริงๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครอะไรเงี้ยนะคะ มีคนแนะนำนะคะ แนะนำเป็นให้ไปตัดเป็นที่อุดหูโดยเฉพาะที่เป็นหูของเราเองเนี่ยนะคะ ลดปัญหาไปได้มากเลยนะคะ ใครที่ผัวกรน ใครที่นอนยาก ใครที่มีอุปสรรคในการนอนนะคะ ต้องการลดเสียง แนะนำอันนี้เลยค่ะ นี่ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะจ๊ะ มาบอกบุญค่ะ ARC นะคะ ARC นะคะ คือของเขาเนี่ย บริษัทเขาเนี่ย ก็จะทำเกี่ยวกับพวก ที่อุดหูสำหรับพวกนักร้องที่แบบว่าขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย เพื่อที่จะลดเสียงรบกวน เขาก็มีตัวนี้ด้วยนะสำหรับอุดหูนอนนะคะ นี่เห็นปะแพคเกจจิ้งดีมาก นี่มีชื่อด้วย ปีใหม่นะคะ กล่องก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดหนึ่ง เพื่อที่ลดปัญหาการลืมของนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในของเขา ที่อุดหู ใหญ่ไม่ได้สมกับ ตัวที่อุดข้างในเลย นี่อันแค่นี้เอง อันเล็กนิดเดียว หยิบให้ดู อันเล็กอ่ะ แต่คือว่านางจิ๋วจะแจ๋ว นะคะ คือจะบอกก่อนว่าก่อนที่จะออกมาเป็นตัวเนี้ย เขาจะต้องให้เราเข้าไป พิมพ์หูก่อนนะคะ พิมพ์หูเพื่อให้มันเป็นไซส์ของหูเราจริงๆ แล้วก็ให้มันแนบที่สุดนะคะสำหรับคนที่แบบว่าสามารถเข้าไปที่ออฟฟิศเขาได้ที่กรุงเทพแถวพระราม 9อะไรเงี้ย แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเข้ามา เขาก็จะแนะนำให้ไป เหมือนกับ น่าจะเป็นหมอนะหรือแลบหรือศูนย์อะไรเกี่ยวกับแบบหูที่เขาแบบว่า มีคอนแทคกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองติดต่อเข้าไปดูจะแปะเพจไว้ให้นะคะ แล้วก็พอเข้าไปพิมพ์แล้ว ไป นั่นนู่นนี่แล้วเงี้ยเขาก็จะประมาณ สักเกือบ2อาทิตย์นะกว่าจะได้เป็นตัวนี้ออกมานะคะซึ่งอันเนี้ยนะคะมันจะต่างกับทั่วไปก็คือว่าเขาจะใส่เป็น น่าจะช่องหรือท่ออะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะระบายความดันอากาศในหัวออกมา เพื่อที่ให้เราใส่แล้วมีความรู้สึกว่า มันสบายไม่ปวดหูอะไรเงี้ยนะคะ ใส่แล้วดีมากเลยมันแบบว่ามันลดเสียงรบกวนเราได้มากๆเลยนะคะเวลาเราใส่แล้วนะคะพอเช้าพอตื่นออกมาแล้วปุ๊บก็เช็ดความสะอาดแล้วก็เอาใส่กล่องเหมือนเดิมนะคะเพราะไม่งั้นแล้วนางจะหายนะจ๊ะขอเตือนนะ กล่องใหญ่เพราะว่า ลดการลืมนะคะลดปัญหาการลืมนะคะเราจะได้เห็น ราคาก็ สมน้ำสมเนื้อเนาะ 3,900 บาทโดยประมาณนะโดยประมาณ ลองทักถามเข้าไปดูนะคะ ไม่ได้ค่ารีวิวไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ มาบอกบุญกันโดยเฉพาะนะคะ เจ้าหญิงนิทรามาบอกบุญแล้วเจ้าหญิงถึงเวลาจะต้องไปนิทราแล้วนะจ๊ะ ใครสนใจก็ทักไปนะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ค่ะโอเคบ๊ายบาย Good night นะคะมัว ปีปี้ปริดค่ะ